มาเบิงสวนผักป้าบัวศรีอีกแล้วค่ะ ตอนนี้ผักเพิ่นก็เหลือน้อยแล้ว วายแล้ว กะหล่ำขายหมดแล้วค่ะ เหลือตั้งแต่แอ้ เหลือตั้งแต่ขะแหนงที่เพิ่นยังเก็บขายอยู่ ทีนี้เพิ่นก็สิพักดินไว้ ตากดินไว้ เพิ่นก็สิลงผักกวางตุ้งกับผักคะน้าต่อค่ะ ส่วนผักที่เหลือในสวนก็สิเหลือต้นหอมค่ะ อันนี้เป็นหอมแบ่ง หอมแบ่งเพิ่นก็ตั้ง ใบมันคือตั้งดีดีแหม อาจสิแดดพอก็ได้เนาะหม่องนี้ ได้ยินว่าต้นหอมมักแดดว่าซั่นค่ะ นี่ค่ะ อ๋อ ฮอยเพิ่นใส่ปุ๋ยแล้ว อันนี้คือหอมแบ่ง มีสองแปลงงามอยู่ค่ะ มาทางนี้ก็สิเป็นผักกาดห่อค่ะ ผักกาดขาว นี่ค่ะ แต่ว่ามันคือบ่ห่อ ต้นใหญ่อยู่แต่ว่าก็บ่ห่อ มีฮอยตัดขายไปแล้วก็มีนำค่ะ สิห่อบ่แน่นคือจั่งผักมาจากเมืองนอก นี่ค่ะ ก็งามงามของเพิ่นอยู่ แต่ว่าก็สิห่อบ่ดี เพิ่นบ่ได้มัด ที่จริงนั่นต้องเอาเชือกฟางมัดเนาะ นี่ค่ะ
เฮ็ดแบบใดมาบอกแน่
งามงาม ต้นใหญ่อยู่ แต่ก็ห่อบ่ดีค่ะ แต่ก็หนาวอยู่เด้ คือห่อบ่ดี ได้ยินว่าผักกาด ถ้าอากาศหนาวๆ สิเพิ่นสิห่อดี เพิ่นว่า ต้นงามคักค่ะ ต้นใหญ่ มาเบิ่งต้นหอมของเพิ่นอีกค่ะ มีการร่องรอยของการถอนหญ้า แล้วก็ใส่ปุ๋ยค่ะ ป้าบัวศรีเพิ่นบอกว่าเพิ่นใส่ปุ๋ยแล้วเพิ่นว่า ต้นหอมแบ่งเพิ่นก็งามงาม ตั้งตรงดีขนาด บ่คือของข่อย ของข่อยน่ะ ใบมันสิหัก ใบมันสิล้มแหม ปลูกได้บ่งามคือเพิ่นค่ะ ทางนี้ก็สิเป็นผักขึ้นฉ่าย ผักขึ้นฉ่ายรุ่นที่สองค่ะ ต้นกำลังสิใหญ่ ผักขึ้นฉ่ายนี่เพิ่นสิมักอยู่หม่องร่มๆ หม่องบ่แดดแฮงค่ะ ผักขึ้นฉ่ายรุ่นที่สอง ก็พอกินได้ล่ะค่ะ ส่ำนี้ เด็ดกินใบก็ได้แล้ว
เอาบาดนี้เพิ่นสิมีใบให้เฮาไปบอกต่างหาก เขียนใส่สมุดไว้
กล้วยให้ลิงนี่นะ ทางนี้ก็จะเป็นผักขึ้นฉ่ายรุ่นแรกค่ะ ที่เพิ่นปลูกไว้ก่อน อันนี้ใช้ได้แล้วค่ะ แต่ว่าเพิ่นสิบ่ได้ปลูกไว้ขาย เพิ่นปลูกไว้กิน ปลูกไว้เฮ็ดอาหารตามสั่งขายค่ะ งามคักขนาด เป็นตาออนซอน เห็นสวนผักเพิ่นละ อู้ย งามคักค่ะ ในนี่เพิ่นก็สิปลูกผักคะน้า ผักขึ้นฉ่าย แล้วก็ผักกาดขาวกรอบแกรบที่เหลืออยู่นั่นค่ะ เพิ่นปล่อยถิ่มละนั่นค่ะ ผักขึ้นฉ่ายเพิ่นก็งามงาม แล้วก็ผักไอ้คะน้าเพิ่นก็งามคือกันค่ะ เบิ่งผักคะน้าเพิ่น นี่ ต้นใหญ่ แต่ก็บ่ฮู้ว่าเป็นผักคะน้าพันธุ์ใดค่ะ ลำใหญ่ขนาดเลย เบิ่ง เป็นตาเอาไปผัดน้ำมันหอย เบิ่งค่ะ ลำต้นก็ใหญ่ๆ เนี่ย ลำต้นใหญ่ขนาดค่ะ มาเบิ่งทางนี้ นี่ ลำต้นอย่างใหญ่เลยค่ะ อวบอวบอวบ เป็นตาเอาไปผัดน้ำมันหอยดีค่ะ ส่วนทางนั้นก็สิมี เดี๋ยวพาไปเบิ่งแปลงนั้นอีกค่ะ สวนผักป้าบัวศรีนี่สิอยู่ในบ้านค่ะ ก็สิมีลูกค้า พุ้นน่ะ ลูกค้าเพิ่นมารอซื้อ ตัดผักขาย หัวนั้นจักบาทนั่น
10 บาท
หัวนั้น 10 บาท ผักกาดขาว มันห่อบ่ค่อยนั่นเนาะ ห่อบ่ค่อยแน่น นี่
บ่ได้ซอย
บ่ได้มัดไว้ นี่ค่ะ เพิ่นก็สิตัดผักขายของเพิ่นอยู่นี่ประจำ จนใกล้สิเบิดละ ผักกะหล่ำเพิ่นเบิดละค่ะ ลูกค้าเอาอีกบ่ ที่แรกสั่งหัวเดียว
เดี๋ยวแถมไปก่อน
อันนี้มีแถมพร้อม
โอ้ย
ซื้อ 20 บาทแถมอีก
แถม
<laughs> อันนี้คือหัวแถม ซื้อ 20 บาทได้สามหัว มีสวนผักอยู่ในบ้านก็ดีแบบนี้ล่ะค่ะ คือว่าขายได้ตลอดเลยค่ะ ขายได้เบิดมื้อเลย ลูกค้าเพิ่นก็ อันนี้เป็นทางไปไฮ่ค่ะ ลูกค้าเวลาเพิ่นออกไปไฮ่เพิ่นก็มาซื้อผักซื้อหยังไปเฮ็ดกับข้าวนำ
เนี่ย แต่มันจะ
อันนี้ป้าบัวศรีเพิ่นก็ไปเก็บแหนงกะหล่ำมาอีกละค่ะ เก็บขายได้ทุกมื้อเลยแม่นบ่แหนงกะหล่ำนี่
เว้นมื้ออยู่
ได้เว้นมื้ออยู่ นี่แม่ค้าเพิ่นก็รับตลอด เอาตลอดเลย แหนงกะหล่ำ
ตลอดค่ะ มีนะ
ถ้ามีเวลาเก็บเนาะ ปลูกกะหล่ำก็ดีอย่างหนึ่งค่ะ ขายหัวเบิดแล้วก็ขายแหนง
<laughs>
ขายแขนงกะหล่ำนี่ได้จักเทื่อล่ะ
โอ้ย หลายเทื่อแล้ว
บ่แม่นห้าหกเทื่อแล้วบ่ ได้ราคาดีพร้อมพี่น้อง ลูกค้ามักแขนงกะหล่ำนี่ค่ะ
แขนงมัน
เช้านี้ได้จักบาทแล้ว มาอยู่นี่นี่ ได้เป็นร้อยละมั้ง
กว่าบาทละ
ได้เท่าใดก่อ
400 กว่าบาท
โอ้ ได้เงินเป็น 400 กว่าบาทละค่ะ มาขายผักในสวนนี่ค่ะ รายได้ของป้าบัวศรีเป็นส่ำว่ารายได้หลักเลยเนาะ เฮ็ดสวนผักขายนี่ค่ะ
เฮ็ดจั่งใดผักเบิดสิมีขายบัดนี้
ปลูกบ่ทันเลย อันนี้ต้องพักดินไว้ก่อนเนาะ
แม่น
ปลูกบ่ทันเลย
บ่ได้กินเนาะ
ได้จักโลนี่
บ่ทันฮู้เลย แต่งขะแหนงแล้วพุ้นละ
ข้อยว่าได้ถึง 5 โลบ่มื้อนี้
บ่ถึง
น่าสิบ่ถึงเนาะ
เอาไปแล้วโลนึงแล้วนะ
บ่
ซื้อไปละโลนึง